เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไม่ต้องกินข้าวมันไก่แล้วค่ะทุกคน brunch จัดเต็มครัวซองหอมกรอบ ขนมละมุนลิ้น และเครื่องดื่มแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร กับที่นี่เลยค่ะ Namwan Bakehouse ย่านบางแคที่เขามาเปิดใหม่ ร้านอร่อยชื่อดังจากเมืองทอง ที่มาจัดเต็มความอร่อยให้กับชาวบางแคแล้ว ร้านตั้งอยู่ใกล้ถนนใหญ่ ด้านในมีที่จอดรถให้กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน สะดวกสบายมากๆ ร้านไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มกับเบเกอรี่เท่านั้นนะคะ แต่ยังมี brunch ด้วย และที่สำคัญเนี่ยเหมาะกับการเป็น co-working space มากๆค่ะ เพราะมีที่นั่งให้เลือกแบบหลากหลายจริงๆ เริ่มต้นกันที่ brunch แบบจัดเต็มกันเลยนะคะ และเริ่มตัวนี้เลยสปาเกตตี้เบคอน อร่อยมากๆเลย และที่สำคัญเลยเนี่ย ครัวเขาใหม่สะอาด มาพร้อมกับเชฟมากฝีมือเลยค่ะ ที่บอกเลยว่ารสชาติเด็ดมากๆจริงๆ brunch ที่นี่จะเป็นสไตล์ง่ายๆนะคะ เหมาะกับคนที่จะออกไปทำงานตอนเช้า หรือว่าพักตอนกลางวันมากๆ เพราะว่าสะดวกรวดเร็วแล้วก็รสชาติดีค่ะ และที่ไม่พลาดเลยก็คือเครื่องดื่มของที่นี่ค่ะ เพราะว่าเขามีเครื่องดื่มที่คิดมาแล้วว่าเลิศว่าเด็ดแล้วก็หาทานได้ยาก โดยเฉพาะตัวนี้เลยค่ะ เป็นมะม่วงปั่นน้ำปลาหวาน ที่เขาจะเอามะม่วงสดเนี่ยนะคะ ไปปั่นแล้วก็ top ด้วยตัวน้ำปลาหวานค่ะ อร่อยแปลกใหม่มากๆ หรือใครนะคะ ที่ชอบกาแฟแล้วก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นอเมริกาโน่ส้มปั่น แต่ตัวขึ้นชื่อที่สุดของน้ำหวานไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนเลยก็ตามต้องนี่เลยค่ะ ครัวซอง เพราะว่าที่ Namwan Bakehouse เนี่ยเขามีสูตรครัวซองที่บอกได้เลยว่าอร่อยสุดๆ ซึ่งวันที่เราไปนะคะ เขามีโปรโมชั่นเป็น ห้า แถม หนึ่ง ด้วย และมีหน้าครัวซองให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ ชนิด ใส่มาในกล่องสีแดงแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่า packaging นี่จึ้งมากๆจริงๆ อร่อยทุกรสสามารถนำกลับบ้านได้เลยและความใส่ใจของเขาก็คือเขามีวิธีในการอบที่เอาไปอบที่บ้านแล้วอร่อยด้วยนะคะ ใครนะคะอยู่แถวบางแคต้องรีบแล้วค่ะ มาที่นี่เลย Namwan Bakehouse ค่ะ